สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเสือสือผ้าพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งผลงานของ เจ้าไอ กาเล็ตนะครับ kf หกแปด นะครับของวิไลฟาร์มนะครับ พอดีผมผ่านมาทางไอ้ทงหน้าทางนี้นะครับอยู่ ออกนอกบ้านผมมาประมาณจักโลหนึ่งนะครับพอดีเพิ่นไอ้ แต่ก่อนผมเคยไปถ่ายลงตอนเพิ่นคลอดใหม่ๆนะครับสำหรับไอ้ผลงานเจ้ากาเล็ตตัวนี้นะครับ เพิ่นอยู่ในบ้านแต่เดินเพิ่นย้ายมาอยู่ทงหน้าแล้วนะครับมาอยู่ไอ้หน้าเพิ่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเบิ่งครับ ผมตัวเจ้าของเพิ่นเจ้าก็ไปใส่เนาะผมเอิ้นหาบ่เห็นตัวผมก็ <laughs> เพิ่นว่าหันเคยถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่าหันเขามาก็มาถ่ายเอาเลยเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่านะครับผมก็เลยสิถ่ายฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องเนาะครับเบิ่งพัฒนาการของเขาเนาะครับว่า ตอนนี้เขาอายุประมาณแปดเดือนกว่าแล้วเพอผมไปเบิ่งคลิปผมไปไล่เบิ่งคลิปนี่ผมถ่ายประมาณแปดเดือนแล้วตอนคลิปแรกนะครับที่ผมถ่าย ให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ คอกเพิ่นนะครับกลางมุงกลางหยังเพราะอยู่ทงหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเลยพี่น้อง ผลงานเจ้ากาเล็ต kf หกแปด นะครับ กับแม่เบิ่งครับ แม่เหลืองๆนะครับผมก็เลย ถ่ายว่าพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับแม่ลูกเลยนะครับ ลูกประมาณแปดเดือนก็น่าจะแปดแปดเดือนกว่าละนะครับโอ้ นาสูสีกับแม่ละ <laughs> ปากเป็นแน่ก็จะว่าสูซ้ำแม่พลคนคนนะครับเนาะ ผมถามเจ้าของเพิ่นว่ามันสิสั่นๆแน่เพิ่นว่าแต่จริงๆว่าเพราะว่ามันเลิกโตมันเลิก เพิ่นเลี้ยงอ้วนดีโพดบ่ <laughs> เลี้ยงหญ้าหลายบ่เนี่ย มันก็เลยเบิ่งคือสั่นเนาะครับงวดแปดเดือนบ่น่าสั่นบ่บ่สั่นดอกครับซ้ำนี่ เบิ่งแม่เขาแม่เขาก็น่าจะท้องแล้วมั้ง ท้องออกกลางๆเนาะครับ ก็แม่เพิ่นก็บ่ได้ยาวแห้งเนาะครับก็ธรรมดาเนาะครับก็ได้พ่อแน่แม่แน่ แต่ว่าสียังไปทางพอเบิดเลยเนาะครับเพราะ แม่เขาเป็นงัวเหลืองเนาะครับเหลืองบ่มีคลิปซ้ำนะครับ แต่ก็เบิ่งครับพ่อพี่น้อง อันเฮาสิซื้องัวเหลืองมาเลี้ยงเนาะครับเบิ่งปานปานหูเขาเขาเขาสิมีปานหูแน่นิดนึงนะครับ แบบนี้ก็สามารถส่ง ลูกเป็นแดงได้คือกันเด้อพี่น้อง เบิ่งนะครับ ก็การเลี้ยงงัวก็ธรรมดานะครับซื้อแม่แบบนี้มันก็บ่แพงเนาะครับแม่เหลืองๆแนวนี้นำตลาดนัดจังซี่เอา พี่น้องเบิ่งแม่แม่ลักษณะจังซี่นะครับอยู่นำตลาดนัดนี่ผมว่าอย่างเก่งก็ สามหมื่นกว่าเนี่ยครับราคาซุมื้อนี่นะครับ หันเป็นแม่ห้างแม่ที่แบบโค้งนี่ย่างเก่งดีบ่ถึง สามหมื่นซ้ำแต่ตัวนี้เพิ่นท้องแล้วเนาะก็น่าจะจัก สามหมื่นห้า สามหมื่นหก เนาะครับตัวนี้ราคาความเป็นจริงเลย ก็น้ำหนักเพิ่นก็สิประมาณจัก สามร้อยกว่าโลเนาะครับตอนเขาท้องก็สิเบียดเบียด สามร้อยแปดสิบเนาะครับเนาะ อ๋อนี่ลูกสาวเพิ่นเนาะครับเดี๋ยวตัวแม่ย่างดีนะครับนี่ ผมว่าก็บ่สั่นเนาะครับเพราะว่าเขาโตเลิกเนาะครับกลมเด็กเลยเนาะเพิ่นเลี้ยง หญ้าเพิ่นอาจจะหลายเนาะครับเนาะเพิ่นน่าจะเกี่ยวหญ้าหาหญ้าได้ดี ผลงานเจ้ากาเล็ตนะครับ kf หกแปด นะครับของวิไลฟาร์มนะครับ กับแม่เหลืองๆพี่น้อง เบิ่งส่งเขาเพิ่น แม่เป็นไทยมันนะครับ ไทยมันนะครับ เบิ่งลึงเบิ่งยังเพิ่นก็ สิได้อยู่นะครับเนาะ แม่ก็น่าจะท้องแล้วครับเบิ่งท้องเพิ่นกลางๆออกนะครับเนาะ เพราะลูกก็แปดเดือนกว่าแล้วนะครับแปดเดือนกว่าสิเข้าเก้าเดือนนะครับ โอ้ สีไหม สุดยอดเลยนะครับ <laughs> แม่เหลืองๆนะครับให้ลูกสีแดงแห้งนะครับ ของ งัวคอกนี้เป็นคอกของลุงวิไลนะครับวิไลคันโมลีนะครับอยู่ บ้านจานหมู่เก้านะครับ ตำบลทับเยอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ บ้านเดียวกันเพิ่นแต่อยู่คนละหมู่เนาะเพิ่นอยู่หมู่เก้านะครับแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาออกมาเฮ็ด อยู่คอก เฮ็ดคอกอยู่ทงหน้านะครับอยู่หน้าเพิ่นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพี่สาวเขานะครับพี่สาวของ ตัวนี้นะครับ ตัวไงเป็นลูกแรกเขาลูกแรกออกเหลืองๆนะ ออกเหลืองคือแม่เลยนะครับ นี่เราจะเป็นพอ น้ำบาน นะครับ โอ้ มักแต่สีครับสีแดงดีครับ นะครับ เพิ่นก็สิเน้นหญ้าครับเบิ่งเบิ่งลักษณะการ เบิ่งท้องเบิ่งลำตัวเขาเลยน่าจะเป็นเน้นหญ้านะครับหัวอาหารก็บ่น่าจะปานใดนะครับ นี่นะครับงัวที่กินหญ้าหลายคือไอ้หยังอะ น้องฝนลงของผมน่ะที่ว่ามักกินได้หญ้าเนาะครับ สี่เดือนหัดให้กินหัวอาหารกำลังหัดกินช่วงสี่เดือนเนาะครับ <laughs> ช่วง น้อยๆสามเดือนบ่กินเลยเนาะครับตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันครับเบิ่ง ลำตัวเขาออกกลมใหญ่เลยเนาะครับเป็นแบบคืองัวม่านลูกเลย น่าจะกินหญ้าหลายเนาะครับกินหญ้ากินพวกอาหารหยาบหลายนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะจังซี่นะครับคันแม่นมีหัวอาหารให้กินแบบนี้น่าจะ ก็สิเป็นตะเบิงคักเนาะก็สิหนังหยอตัวยุเลยซ้ำนี่ก็ยังหยออยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเขาสิเป็นกลมๆคืองัวกินหญ้าหลาย นะครับเนาะ ก็ถือว่า งามคักอยู่นะครับสำหรับแม่แบบนี้นะครับแม่บ้านๆแม่เหลืองๆนะครับ ผลงาน kf หกแปด นะครับของวิไลฟาร์มเนาะ <coughs> มาทายฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องนะครับพอพันธุ์ผลงานของพอพันธุ์หลายๆโตนะครับ ใส่กับแม่หลายๆแบบหลายๆแนวนะครับพ่อพี่น้องก็เบิ่งเอาเลือกเบิ่งว่าแม่ของเป็นแบบใดลักษณะใดนะครับ ใส่ กับพอพันธุ์แบบใดมันมีสิทธิ์ออกได้แดงๆได้กับมี โอกาสได้เงินน้ำเพิ่นนะครับน้องพ่อพี่น้อง อ่ะนะครับทายเบิ่งอีกข้อข้างๆกันนี่ครับติดๆกันนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ผู้ซื้อก็เพิ่นเป็นแม่ลูกอีกชุดหนึ่งนะครับ สามตัวนี่นะครับ ตอนที่ผมมาทายตอนนั้นก็ตัวนี้ก็น้อยๆอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับแม่นี่ก็ ส่งหูส่งหยังก็ลักษณะคืองงหูหูนะครับเลือดประมาณห้าสิบนะครับ พอเขาน่าจะพอเขาน่าจะเป็นลูกผสมคือกันนะครับ ลักษณะยืนยกงามดี ลักษณะฮินดูนี่แม่เขา แม่เขาก็ฮินดูบาซินนะครับ เลือดก็นี่นะครับห้าสิบ หกสิบนะครับ ตัวลูกเขาตัวแรกนะครับตามที่ผมเคยถามเพิ่นเนาะลูกเขาตัวแรกมาแล้วเขาจีเขา อ๋อ อ่ะนะครับ คลิปมันก็สียาวแน่นะครับพายฝากพี่ฝากน้องครับ พามาเบิ่งผลงานของเจ้ากาเร็ตนะครับ เค เอ หก ไอ้ kf หกแปด นะครับของวิไลฟาร์มนะครับ ของของลุงไล่นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับฝากพี่ฝากน้องผู้ติดตามช่องนะครับก็เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้น้ำนะครับสำหรับพ่อแม่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งใหม่นะครับ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนยามผมลงคลิปใหม่ๆพ่อแม่น้องอยู่ผ่านคิวใหม่ของผมคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ